สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับขวัญชัยเลาะไปเรื่อยนะครับอาจจะมีชื่อเราเข้ามาในช่องอีกนิดนึงยาวขึ้นไปอีกหน่อยนะจ๊ะ ครับวันนี้เรามากับ พระขับนะครับผม น้อยหน่าจ้า
สวัสดีค่ะ
โอเควันนี้เราจะเดินทางไป ริมเขื่อนนะจ๊ะหลังจากเลิกงานนะครับสวัสดีทักทายยามเย็นนะจ๊ะ
บ้านช่องไม่กลับ
ทุกท่านเลย นะครับดูบรรยากาศเย็นๆนะครับริมเขื่อนนะครับ
เราเลิกงานแต่เราไม่กลับบ้าน
กับ ใช่ครับวันนี้โชคดีได้เลิกงานเร็วสักนิดหนึ่งนะครับผม
เราเลิกเร็วกว่านี้อีกจริงๆอ่ะแต่ลำอยู่
ครับผมก็เคลียร์งานเคลียร์การเช็ดรถเช็ดลาตามภาษาเด็กรถนะครับ
ทำไมต้องทำเสียงแบบนี้ยังไม่เข้าใจอ่ะ
มันเป็นคอนเทนต์
โอ้โห
ว้าว
อ่ะวันนี้เราจะพาไปเที่ยวเขื่อนค่ะ
อืม
อุ้ย
เมื่อสักครู่นี้เราก็ลืมบอกไปนะครับว่าเราจะไปเขื่อนไหนนะครับเขื่อนนี้เรียกว่าเขื่อน แถวบ้านเรานะฮะแถวระยองแถวชุมแสง อยู่
เราไม่ค่อยได้ไปไหนอ่ะคือบรรยากาศอาจจะมีแบบเป็นที่เดิมๆไปนิดนึงแต่อ่านแบบจะต่างมุมมองอะไรแบบเนี้ยเพราะ
เราอยู่กันที่ เขื่อน
อ่างเก็บน้ำประแส
ประแสนะครับผมนะที่เว้นวรรคนานเพราะว่าจำไม่ได้เนาะจำชื่อเขื่อนไม่ได้มันมีสองชื่อนะครับเพราะว่าอีกชื่อนึงเป็นชื่อเขื่อนหนองม่วง เนี่ยครับบรรยากาศเย็นๆอยากจะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นู่นพระอาทิตย์อยู่ทางนู้น นี่ครับผม
ถนนเส้นนี้เป็นถนนท่องเที่ยวเชิงสายเกษตรนะคะ เขามีป้ายบอกด้วยนะ อืม แนวเกษตรกร
เกษตรจริงๆเออ
การปลูกผักอืมปลูกพริกปลูกมันแล้วแต่เขาจะปลูกอ่ะ
ให้ตายสิ
อืมมีการทำประมง พวก ปลาธรรมชาติแบบปลาน้ำจืดอะไม่ใช่ปลาน้ำทะเลนะ
ถ้าใครสนใจปลาก็มาซื้อได้ที่เขื่อนนี้มีนะครับมีเขามีแพปลาใช่ไหม
มี
ครับอันนี้ก็โรงงานนะครับอันนี้โรงงานโรงงานอะไรไม่รู้
งานเอ็น ถ้าใครชอบบรรยากาศเย็นๆอยากมาวิ่งออกกำลังกายก็เชิญที่สันเขื่อนได้นะจ๊ะ
ปั่นจักรยานหรือว่าวิ่งออกกำลังกายหรือว่าเดินสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเย็นนี่
วิ่งจ็อกกิ้งอะไรเงี้ยอืม
มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่า หลายคนอยู่หน้าคอมหรือว่าอยู่แต่พื้นที่ที่มันจำกัด
หน้าจอมือถืออะไรเงี้ย
นะบริเวณหรือว่า อยู่กับ คนหมู่มากนะครับเพราะว่ามาอยู่ตรงนี้ก็สูดอากาศบริสุทธิ์เต็มที่เลย นะครับ ริมเขื่อนนะครับวิ่งออกกำลังกายดีครับ เช้าเช้าเย็นๆนี่เรียกว่า
ร่างกายแข็งแรง ปอดแข็งแรงต้านโควิด
นี่ครับเราก็เดินมาทางมาใกล้จะถึงแล้ว
หรือเปล่า
อีกสักหน่อยนึงก็ถึงแล้วครับ เส้นนี้เราเคยใช้ Facebook ถ่ายมาแล้วตอนที่มาล้างรถนะนะฮะแต่ว่าเอามาลง YouTube ไม่ได้เพราะว่าตอนนั้น เอ่อตัดไม่เป็นนะครับ
ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำช่อง
ใช่ครับผม ฝากช่องขวัญชัยโปรโมชั่นแล้วก็เพจเลาะไปเรื่อยด้วยแล้วกันนะครับคนไหนที่เข้ามาชมแล้ว เอ่อรู้สึกว่า
ยาคา
อือหือนึกว่าอะไรอ๋อยาคาใช่ไหม
น่ะเลยมาแล้วเป็นเป็นสวนเลยน่ะ
อืม นะครับ
อืมบอกแม่มาเกี่ยวเอาได้ไหม
ได้ครับได้ พอดีก็เจอยาคาที่ว่าสามารถทำ
ทำอาชีพ
เงินให้กับ ชาวบ้านหรือว่าทางครอบครัวได้นะครับเพราะว่า ครอบครัวเราก็มีอาชีพพายยาคาขายท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ช่อง YouTube ผมได้เลยหรือว่าเข้าไปที่ Facebook ขวัญชัยโปรโมชั่นได้นะครับ
นี่ ลงรถเดี๋ยวจะพาไปดูมุมนี้ตรงที่น้ำจะท่วมทางขาดตรงนี้นะ
อ๋อสักครู่
วิวจะสวยมากเลย
โอเคครับแป๊บหนึ่งไป
มาค่ะมาดูกัน นี่วิวเนี้ย พอตอนเย็นๆเนี่ยขวัญชอบยืนตกปลากันนะ
โอ้โหสวยนะครับนี่
เนี่ย วิวอะ สวยเวลาช่วงหน้าฝนนะมีน้ำเยอะน้ำขึ้นก็จะท่วมทางตรงเนี้ย ท่วมหมดเลยเนี่ยทางตรงเนี้ย
ใช่ครับ
ท่วมเราก็จะวิ่งเข้าเส้นนั้นเขาจะมีเส้นให้เราเลี่ยงนะ วิ่งอ้อมไปนู่นทะลุไปนู่นเลยจ้ะ
อืมแล้วก็มาลงตรงนี้
อ่า ใช่สุดสายไปทางนี้นะถ้าใครอยากกินปลาสดปลาน้ำจืดอ่ะมันจะมีพวกทำประมงน้ำจืดอยู่สุดซอยเลยจ้ะถามหาได้เลยมีกุ้งมีหอยมีอะไร
อืม
แต่เย็นมากเลยนะที่เนี่ย
ลมดีจังเลย
ลมเย็น ใครชอบอยากมาสังสรรค์อยากมานั่งกินนั่งอะไรท้ายรถก็ได้เลยนะ
เขาไม่ห้ามเนาะ
ไม่ห้าม
ทางเทศบาลก็ไม่น่าจะห้าม
แต่เราก็ต้องจอดแอบ
ใช่แล้วก็รักษาความสะอาดนะครับเอาขยะเอาอะไรมาก็
เป็นเป็นที่เป็นทาง โยนโยนทิ้งไว้แถวๆนี้แหละจ้ะ
เฮ้ยไม่ใช่
ล้อเล่นล้อเล่น
ก็เก็บกลับไปเอาไปทิ้งที่บ้านหรือว่าทิ้งขยะตามเอ่อ ที่เราเห็นถังอะครับที่ว่าที่ถูกที่ควรแล้วกันเพราะว่าช่วยกันรักษาความสะอาดน้ำจะได้ไม่เสีย
ใช่แล้วจ้ะ
เขาจะได้ไม่ห้ามเราอะถ้าเกิดเราทำความสกปรกหรือว่าทิ้งขยะไว้ก็ไม่แน่อนาคตเขาอาจจะห้าม นักท่องเที่ยวหรือว่าห้ามพวกเรามานั่งสังสรรค์กันก็ได้นะ
ถ้าอยากออกกำลังกายแนะนำเข้าตรงหัวเขื่อนนะจ๊ะตรงนั้นจะมีสันเขื่อนให้วิ่งออกกำลังกาย
โอ้ทางฝั่งนู้น
ใช่นู่นนะสุดนู่นเลย
อ๋อวันนี้เราจะไปโซนไหนของเขื่อนเราจะไปโซนที่เขาหาปลา
ตอนนี้เราจะไปสุดซอยตรงนู้นก่อน
อ๋อ เราจะ
แล้วเดี๋ยววันหลังเราจะพาไปเข้าเส้นนู้น
เราจะไปที่เขาหาปลากันใช่ไหมที่เขาไปเก็บผักกัน
ใช่ ใช่
เขื่อนนี้มีอะไรมีอะไรเยอะแยะนะครับผม
ไปกันเลยไหม ไปกันเลยไหม มาตามมา
โอเคครับ เนี่ยครับเราก็อยู่บนรถกันอีกแล้วนะครับผมเราจะพาไปในส่วนที่ที่เขาหาปลากันหรือว่าเก็บผักกันนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วนะครับ ก็เริ่มมืดกันแล้ว พอมืดแล้วเราก็อยู่กันไม่ได้เราก็ต้องเพ่นสิจ๊ะ สวยครับ พอดีมันเป็นธรรมชาตินะ แล้วทางตรงนี้ลัดไปไหนได้
ไปออกเส้นที่เราวิ่งของไง
อ๋อ
อ่าไปออก แยกตรงเอ่อ ไร่กำนันหัวทางไป เขาสิงโตได้ไปออกป่ายุบในได้นี่นะคะใครอยากมาพักผ่อนแบบ ริมน้ำก็เชิญเลยนะคะบ้านไร่นายพลนู่นจ้ะเห็นไหมคะ
อืม อ๋อทางขนู้น
มีโฮมสเตย์นะจ๊ะ อ่า
มีน่าจะมีลานกลางเต็นท์ด้วยนะแบบนี้
ใช่ใช่น่าจะมีนะ ก็ไม่เคยมาหรอกจ้ะแต่แต่ก็รีวิวให้เขาหน่อยนึง คนไทยจ้ะ ร่วมด้วยช่วยกัน
เป็น เป็น ที่พัก ของ
ที่พักต่างอากาศ
อำเภอชุมแสง มีหลายที่
นี่นะคะเนี่ยหมู่บ้านที่เขาทำประมง
ให้เราพัก
น้ำจืดกันเป็นหมู่บ้านชาวประมง นี่เรามาดูกันดีกว่าว่าน้ำลดไปถึงไหนแล้ว
อันนี้ก็ ใกล้จะถึงแล้ว
เวลาช่วงเอ่อน้ำแรงมากๆนะจ๊ะที่เนี่ยจะมีแบบ น้ำจะลดลงไปเยอะแล้วถนนนะมันจะโผล่นะทุกคนนะ มันจะไปโผล่หนองม่วงได้นะสุดลูกหูลูกตานู่นแหละจ้ะมันจะมีทางลงไปเรื่อยๆเลย อ่า นี่น้ำลงไปเยอะแล้วนะคะเนี่ย แต่ก่อนน้ำท่วมแบบหืม นี่ บรรยากาศยาม เย็นเย็น ค่ำค่ำเป็นไง
โอ้โห น้ำ
ทิวเขา
เรามาดูกันเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างในนี้ เราก็มาสุดที่แค่นี้แหละครับเพราะว่าข้างหน้าเป็นน้ำแล้ว
นี่เห็นไหมอู้นู่นน่ะ เห็นไหม
อุ้ยน้ำขึ้นเหรอวะ
ไม่ น้ำลดไปแล้วน้ำไม่มี
เหรอ อ๋อวันนั้นที่เรามาน้ำตรงนู้นเนาะ
นู่นถึงนู่นอ่ะ
เออใช่น้ำอยู่ตรงนู้น
อืม เห็นไหมวิวอ่ะ พระอาทิตย์กำลังตกอะอยู่ตรงนู้นอ่ะ
โอ้โหเป็นสีแดงๆลำไรลำไรอยู่นั่น
ใช่นั่นเขาแหลมๆลูกนั้นน่ะเห็นไหม
อืม
อ่านั่นแล้วเขาเรียกว่าเขาสิงโตนะจ๊ะ
อือฮึ
แต่เยื้องเยื้องไปทางนี้เนาะตามมือไปโน่นก็จะเป็นพวกทางหนองม่วงใหม่ทางนู้นนะจ๊ะฝั่งนู้นก็ไปเขาชะเมาไป สี่แยกพัฒนาไปจันทบุรีได้นะคะเส้นนี้อ่ะจ้ะอืม
เขื่อนนี้ถือว่าเป็นเขื่อนขนาดกลางนะ
ใช่ที่เนี่ยจะมีเส้นทางรอบอ่างนะคะถ้าใครแบบชอบก็มาปั่นจักรยานได้แต่ไม่แนะนำว่าให้มาตอนเย็นนะ เย็นมากก็ไม่ค่อยดีนะคะเดี๋ยวจะเจอพี่ใหญ่ เพราะว่าที่นี่เขาทำการเกษตรเยอะอาจจะมีพวกสับปะรดพวกกล้วยอะไรอย่างเงี้ย
นะเต็มอ่างนี่เป็นถนนเก่าที่เขาเคยใช้กันตั้งแต่โบราณโบราณเนาะ
ใช่แล้วเขาก็กั้นอ่างเก็บน้ำขึ้น
ตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นเขื่อนนะ
ใช่แล้ว
เรามาดูกันว่าวันนี้จะมีอะไรให้เราติดไม้ติดมือกลับบ้านไหมนะครับ
รู้เดี๋ยวพี่รู้ๆลงก่อนนะ
นี่สัมผัสน้ำกันหน่อยนะครับ ฮะ ถุงอะไร อ๋อ นี่ครับผมน้ำค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ เป็นทะเลย่อมๆนะครับ ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้เดินทางไปไหนไกลครับเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันแพงครับ ก็เลย เก็บบรรยากาศแถว
นี่น้องเขาหิวข้าวอ่ะ ซื้อข้าวอยู่หน่อยนึงไง
ใคร
หมา
อ๋อ
อืม
เก็บภาพบริเวณ แถวที่พักแถวที่อยู่นะครับแถวบ้านให้ดูให้ชมกันนะครับ
น่าลงมาล้างรถนะ
ก็เลยไม่ค่อยได้ไปไหนหรอกเพราะว่าตอนเนี้ยไม่ไหวกับค่าน้ำมันครับลิตรละสามสิบสี่บาทนะครับสิบเอ็ดตังค์แล้ว
ตอนนี้เที่ยวแถวๆบ้านจ้ะ
พอดีทำงานเลิกจากงานก็เนี่ยครับมาดูหอยดูอะไรกันจะได้ไหมวันนี้
ไม่รู้อ่ะ
เรามาดูครับในหนังงมหอยว่าจะได้กันหรือเปล่า
เย็นนะ มีหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่มีลึกป่ะไม่รู้เนี่ย
ฝั่งข้างๆน่าจะลึกอะ
ขอบเนี่ย ช่วงนี้หอยยังไม่ขึ้นนะ มันต้องให้ ให้แห้งลงไปอีกอ่ะ มันจะมีอ่ะหอยอ่ะ มันจะเป็นหอยเออ หอยกาบเล็กๆอ่ะที่กัมพูชาชอบกิน
ธรรมดาตรงเนี้ยคนไม่ขาดนะ
จ้ะ
คนจะมีตลอดนะ แต่วันนี้เงียบเนาะ
น้ำมันแพงนะ
เขาน่าจะ เขาน่าจะกลับกันแล้วหรือว่าเขายังไม่มากัน
แต่มีรอยคนมาล้างรถอยู่นะ
เหรอ เพราะน้ำมันขุ่นใช่ไหม
แต่รอยรอยเขาถอยรถลงมากัน
เออถอยรถมาล้างไงเอารถเอาเรือลงอ่ะ
ใช่
เขาถอยรถมาเอาเรือลง
แต่ยังเราลงไม่ได้หรอก
รถเรามันเตี้ย
เย็นเนาะ สบายเนี่ย เนาะ
อืม
อืม สวย ทะเลน้ำจืดดีๆนั่นแหละ
ครับปรับภูมิทัศน์ให้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยังได้เลยนะแบบเนี้ย แต่อยู่ที่คน ตอบตอบรับดีหรือเปล่าก็
จ้า แต่ถ้า
น่าจะดีเพราะว่า
ถ้ามีแพเนาะลากเนาะ
เพราะว่ายุคสมัยเนี้ยคนนิยมมาพักผ่อนกันแบบสถานที่แบบนี้กันเยอะพวก เขื่อนหรือว่ารีสอร์ทเพราะว่าเขาอยู่ในเมืองแออัดเนาะ ทำงานกันก็
สรุป
ตลอดอะ
ไม่ได้นะคะหอย
มาวันนี้คว้าน้ำเหลวนะครับ
เลยอ่ะ ลงไปเจอแต่ดินอ่ะ เนี่ยนะมีเด็กมาเล่นน้ำเนาะ นั่งเล่นเนี่ย
เคยมีเคยมีอยู่ตอนนั้นเคยเห็นเขามาเล่น ถ้ามีเรือ
เดินเดินไปได้เรื่อยๆเนี่ยถ้าถ้า ถ้าแถวๆนี้ก็ได้ประมาณเนี่ยครึ่งกับเอวได้
อืม
อ่า กับเอวหนึ่ง ประมาณช่วงนี้ แต่ต้องอยู่ในเส้นทางนะ นอกเส้นทางไม่ได้เลย
ก็ลึกสิ
ใช่ใช่ลึก ก็จะช่วงจะมีช่วงหนึ่งที่ว่า วัดเก่าอ่ะจะจะโผล่ขึ้นเหนือน้ำอ่ะ ก็รอนานนะ
โอ้
ถ้าน้ำไม่แห้งจริงๆไม่
รอบที่แล้วยี่สิบปีเหรอใช่ไหม
ใช่น้ำไม่แห้งจริงๆไม่ได้เห็น
อือหือ ยี่สิบกว่าปีถึงจะได้เห็นอีกอีกกี่ปีถึงจะได้เห็นน่ะ
ขนาดนี้คนพื้นที่ยังไม่ได้เห็นเลย
โอ้ขึ้นเหมือนทะเลเลยครับ น่ามีขึ้นเหมือนกันนะจ๊ะไม่น้อยหน้าทะเลหรอกแต่ทะเลขึ้นแรงกว่า
เนี่ยลูกปลาเพียบเลยอ่ะ
อืม
วิ่งไปวิ่งมา
อันนี้เป็น เรือนะครับ ที่ ชาวประมงที่นี่เขาใช้หาปลากันนะครับ อย่างที่บอกครับเพราะว่า มีแพปลาด้วยชาวบ้านที่นี่เขาก็หาปลากัน หาไปเพื่อ ประทังชีวิตบ้างครับเหลือกินก็ ขายเป็นเรื่องธรรมดาครับ ทะเลจืดนะครับผมทะเลจืดชุมแสง นู้นรถเราจอดทางนู้น ทางนี้ก็เป็นป่า วันนี้ก็ ไม่น่าจะได้อะไรกลับบ้านนะครับผม หอยก็หาไม่ได้ มันจะมืดแล้วด้วย ก็คงจะต้องเป็นผักแล้วทีนี้ลองดูว่ามีผักไหมนี่เขาบอกว่าถ้าได้มาแล้ว ไม่ได้อย่างก็ต้องเอาอย่างใช่ไหม ลองไปดูกันว่ามีอะไรนั่นน่ะหาอะไร อ๋อ ลมดีครับที่นี่ มีผักกระเฉดด้วยเหรอ สวยไหม เนี่ยครับวิถีชาวบ้าน <coughs> หาผักหาหญ้ากินกันนะครับ จิ้มน้ำพริก ก็อยู่ได้ไปแล้วหนึ่งมื้อครับ ใช่ สำหรับคลิปนี้ ก็คงจะจบเพียงเท่านี้แหละครับไม่มีอะไรแล้วหาหอยก็ไม่ได้ครับคงจะได้ผักแหละครับไปต้มจิ้มพริกกัน หาปลาทูไปทำป่นอะไรเงี้ยครับมื้อเย็นๆนะ ก็ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชม ช่วยกันกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอให้เราด้วยนะครับว่า เราควรจะทำอะไรแบบไหนต่อไปครับ ตอนนี้เราก็เป็น YouTube มือใหม่นะครับผม ยังไงก็ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ที่ช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม